สบายดีทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เองคอยจะนำพาทุกคนเนาะมาเที่ยวสมตลาดที่ขายเกี่ยวกับผ้าไหมลาวขนาดใหญ่ใจกลางนครหลวงน้องจันเนาะตลาดแห่งนี้แมนตั้งอยู่กงกันข้ามกับตลาดเซานั่นเนองเนาะหรือว่าหลายๆคนเนาะก็จะหู้กันดีในน้ำซื้อตลาดขวดดินเนาะหรือเอื้อนอีกซื้อหนึ่งพี่เป็นทางการก็จะเป็นตลาดนองจันนั่นเอง ตลาดแห่งนี้ถือว่าเป็นตลาดขนาดใหญ่หนอที่ขายเยวากับแพ้ไหมบม่ว่าจะเป็นไหมลาวแล้วก็ไหมอมอนไหมอินเดียเส้นไหมต่างประเทศอย่างสีเนาะเคยกัจะมีขายอยู่ในตลาดแห่งนี้แล้วก็จะมีหลากหลายสินค้าหลากหลายประเภทให้เราเลือกไส้กันเนาะว่าจะมะีมีสินค้าประเภทใดกันแน่นั่นแล้วก็มีแพ้ไหมลาวที่มีความสวยงามซ้ำดากับให้ทุกทางติดตามครับส้มไปกันครับคอยในคะลิปวิดีโอกันนี้กันเลยเนาะ ทางเข้าที่ผู้คนนะมกเข้ากะจะเป็นทางหอมนิดน้อยที่มีขายของกินซุกอยู่ทางกั้มติดกับกําแพงแบบนี้เนาะพป็นก่าขายก็มีหลากหลายอาหารเนะาะเพราะว่าจะเป็นข้าวปุ้นนะข้าวหนมเนี่สิทั้งของค้าของหวานนะจะเป็นน้ำานสีสิก็จะมีเนาะแล้วกับผู้คนกะจะมาหากันมาซื้อเอาอยู่นี่เนะาะรสชาติกะแซบเนาะ หลังจากที่เฮายางเข้ามาก็จะเจอห้านที่ขายเกี่ยวกับสินใหม่หรือว่าแพ้ใหม่เลยเนาะจะอยู่ทางกัมขวามือนี้มีหลากหลายสีเนาะมีหลากหลายแบบมีทั้งเป็นสำเร็จหูบแน่เนาะแล้วก็มีทั้งเป็นแพ้ให้เขาเลือกซื้อตามขนาด ก็เอาไปตัดเองอย่างนี่สกะได้คือกันเนาะนี่ก็จะเป็นแบบสำเร็จรูแนะที่เพิ่นเฮ็ดเอาไว้แล้วจยงนี้เง้วเหยียดไปเลยเนาะแล้วก็ภายในตลาดนี่กับอ่อมีแต่ขายสินค้าประเภทแพ้ใหม่อย่างเดียวเนาะก็ยังมีอีกหลากหลายยุ่เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเบิ่งโซนที่เพ่นขายเนาะเกี่ยวกับแพ้ใหม่นี้ก่อนเนาะหล้วเราก็จึงไปเบิ่งแต่ละโซนน้ำกัน นี่ก็จะเป็นแพ้ใหม่ก้อนเนาะเพื่อนก็นจะแทกขายเป็นแมทใหม่ล้าวนี่ก็จะเป็นใหม่ที่มีหลากหลายประเภทเนาะหลากหลายชนิดหลากหลายแบบลวดลายก็มีหลากหลายสีสัน,สนให้เฮาได้เลือกอันนี้สนใจตามความเหมาะสมแล้วก็ตามเฮามักเนาะนี่ก็เป็นอีกห้านหนึงน่งเนาะที่ข่อยยางมาเห็นซส่็จเพิ่นจะขายเกี่ยวกับแพ้ใหม่ที่เป็น แพเนาะเป็นใหม่ที่ได้จากธรรมาติเลยเนาะสีสันและการลวดลายก็จะมีความแตกต่างจากใหม่ที่เป็นใหม่อะใหม่ทียบเท่าเ<ห>นาะตัวอติไว้อ<ห>้ตัวนี้แหงงามสีนี้เป็นสีคำสีราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเนาะสุดหนึ่งเ่าจะขายเป็นหนึ่งชุดนะ หนึ่งสุดก็จะมีทั้งสินแล้วก็ทั้งเสื้อเนาะราคากา็เริ่มต้นกับยูทีแปดแสนห้าสิบพันกีบจนหอดหนึ่งล้านห้าแสนจนหอดสี่ล้านแล้วก็สี่ล้านห้าแสนเนาะต่อหนึ่งสุดนาออยู่ในห้านของเพิ่นนี่จะจะขายเป็นสุดแบบน,นี้เพราะว่าเป็นใหม่ทีได้มาจากธรรมศาสตร์โดยตรงเลยลเป็นใหม่ตามือเนาะจากโบแมนใหม่ที่ได้มาจากแบบผลิต,ดตโดยอัตโนมัติคือผลิตมาจากโรงงานนั่นเอง จะมี3ามีห้าเนาะเลียนกันอยู่หางกับเลียนกันเลยเนาะมีแต่ตัวง,งามๆเนาะสินพืนเนาะเป็นสุดนึงคอยเห็นนี่ชุดตัวนี้งามลายเนาะไหมาลาวก็เป็นไหมที่มลีลวดลายที่เปิดเอกลักษณ์ของคนลาวเลยเนาะถ้าว่าเขาเห็นใส่สีไหมแบบนี้ลวดลายแบบนี้กระจายหู้เลยเดียเ๋ยวนะว่าเป็นไหมที่ใหม่ของคนลาวนั่นเองเนาะแต่ละอ่า ใหม่อาแต่ละสินเนาะของแต่ละประเทศสช่ไมันก็มีความออกลักและแตกต่างกันเนาะแบบของคนลาวก็จะมีแบบที่ลวดลายแบบหนึ่งเนาะของอาประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีอีกแบบหนึ่งสิเนาะแต่เขาก็สามารถใจแยกออกได้คือกันเนาะ <S 2> <S 2> <S 2> <S ทั้งเป็นตลาดที่เพื่อนขายแพ้ใหม่ทั้งขายโรงแน่แล้วก็ขายย่อยแน่เสิเนาะ ก็จะมีหลากหลายแล้วก็มีราคาที่ให้เฮาแต่ต้องถึงได้เนาะอ,อ,อาจจะมีราคาให้เฮาเลือกสำหรับเรื่องเกี่ยวกับแพ้ไหม่นี้ค่อยกับพอหู้ข้าวเนาะ จะโบอคอยจะหู้ดีเ่ากบผู้ญิงเนาะเพราะว่าผู้ญิงเพิ่นเป็นคนใ่เนาะเพื่อนก็นจะหู้ดีว่าแพ้ไหมชนิดนี้ะจะนิยมหลายแพ้ไหมชนิดนี้เป็นผู้ญิงที่ใสแล้วงามสิเนาะถ้าอยากจะหู้ก็รายละเอียดแท้ๆนะเฮาก็จะไปถามกับแมยหญิงพุณเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนใ่เนาะแต่ว่าสําหรับแพ้ไหมเป็นเสื้อไหมสําหรับผู้ชายก็มีคือกันได้เสื้อไหมาสาหรับผู้ชายก็งามคือกันเนาะเพื่อกนก็นใส,ส่กับส่งสุภาพจังซีส แพ้ใหม่ทีมีขายในท้องตลาดและก็เป็นทีนิยมสมใส่กันหลายเนาะอากาจะมีใหมฝ้ายใหม่ม้อนสํำเนื้อเนาะไหมฝ้ายย้อมนินใหม่ลาบลาวใ่ไหมอ่ะมอนอินเดียแล้วก็แพ้ฝ้ายเนาะการแต่งกายคนลาวเนาะที่ใส่ชุดใหมสิจะบ่าวาจะประกอบงานประเพณีต่างๆางงานบุญงานดอง งานเข่าพาสูขวานจัางสีงานเยี่ยมยามพี่นอกองจังซีนอก็นกับจะนิยมใส่กันจะเป็นสินไหมถือว่าเป็ี่ยนผู้ยิงลาวเนาะหากว่าได้ใส่สินไหมเบียงแพรเก้าผมเนาะ,ะถ้าว่าเป็นงานแตง่งอย่างซีนอกคนกันจะแต่งตัวแบบนั้นเนาะจะมีความสวยงามหลายเนาะผู้ยิงที่แต่งกายแบบนั้นงานดองอย่างซีคนกันจะนิยมกันใส่สุดไหมเนาะของคนลาว สำหรับผู้ซ้ายก็จะใส่เป็นเสื้อไหมเสื้อไหมแล้วก็ใส่ชงสุภาพหน่อยสิถัดต่อมาทางด้านหลังเนาะก็จะเป็นโซนที่เพิ่นขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นก็นจะเป็นเครื่องตัวปัเนาะบ่ว่าจะเป็นรงยีนเสื้อยีนีหย่างแบบอะไรล่ยางเนาะนี่เนาะถัดต่อจากบอนที่เป็นโซนขายเครื่องใหม่มาเนาะก็จะเป็นประเภทนี้ขายเครื่องนุ่งถั่วไป เเสื้อผ้าที่ขายอยู่ในตลาดแห่งนี้เนาะก็จะมีราคาหลากหลายให้เฮาเลือกอเลือกซื้อเลือกใส้ได้เนาะตามความวมาะสวงของเฮาตามต้นทีน่ของเฮาจังสินเนาะอ่ามันก็นจะมีหลายๆเกดแต่ละผืนเนาะ เื่องแต่ละผื่นแต่ละชุดอย่างเสียเพื่นก็นจะมีการติดราคาบอกเอาไว้เนาะ,ะหากว่าราคาเพิ่นติดเอาไว้กัเป็นราคาที่เพื่อน,นำเสนอนนแต่ว่าเอาการสามารถอชอบถามเลยกับ่อลองเพิ่นได้เนาะ ทางด้านหลังแล้วนะทางด้านหลังของโซนขายเสื้อผ้านี่เพื่อนก็นจะขายเครื่องเครื่องนุ่งเสื้อผ้าทั่วไปแบบนี้นะถัดต่อมาอันนี้บอน,อนนี้นะเพื่อนก็จะติดห้างขายเกี่ยวกับเครื่องดื่มจะมีน,น้ำหามักไม้ปั่นสดมันห้อนแบบนี้เนาะแต่หลายคนก็นจะมา ระดูนี่จะจะเป็นระดูอนะ่าแรกเนาะจะมีอันฮั่นที่ขายเกี่ยวกับน้ำอ้อยนะน้ำอ้อยปั้นสดใสใสกับน้ำก้อนก็ใสใสจอบเนาะราคาจอบนี่็จะประมาณห้าพันกีบมีกาแฟน,น้ำเย็นราคาสิบพันกีบโกโก้เย็ย 10, ยนยสิบเจ้ากีบ มีหลากหลายหน่อยเขาเลือกได้เนาะตามทีเขาอยากนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นอาคารตัวหม่เนาะทีเป็นอาคารตัวไม่ตัวนี้ในคลิปผ่านมาเนาะ่อยได้อา่านพาทุกคนมาเบิ่งแล้วเนาะยู่จากบอนนี่บอนที่เพื่อนขายเกี่ยวกับ ผักสดในายามตอนเศร้าเนาะบริเวณที่เป็นเดินจอดรถนี่เนาะตอนเศร้าๆห่านบอลน,นี่เพิ่นกะจะขายเกี่ยวกับพักเนาะนพืชผักอย่างที่จากสวยมานนหน่อยนึงแล้วเพิ่นกะจะเศร้าขายจังหะจะกลายเป็นบอลจอดรถใหญ่เนาะสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันใด้อ่าเบิง่งอ่าคลิปก่นอ,อนนะก่อนน้ำก็สาม,มารถเบิ่งคืนได้เด้อร์คิดที่จะคอยพามาเที่ยวตอนเศร้าหั่านนอนที่ตลาดบอลน,นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนหน่อยยางเข้าไปเบิงอีกด้านหนึ่งเนาะของตลาดตัวนี้เป็นอาคารที่เพิ่นสร้างใหม่ตลาดหนองจันเนาะก็ถือว่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่เลยเนาะ,ะเพิ่็จะมีหลายๆโซนแบบนี้เนาะทางด้านหน้าที่ข่อยพามา้าบอนั่นก็จะเป็นโซนขายประเภทเสื้อผ้าเนาะทางด้านหลังแบบนี้ฮนะ ก็จะมีประเภทตลาดที่ขายเกี่ยวกับสินค้าทั่วไปเนาะเครื่องสําอางของกินอ,อ่าจะเป็นซีนซูซีนปลาเนาะก็จะมียุดอ่าทางด้านหลังนี่เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ้งพอ้อมเกันเดองานนี่ก็จะขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าทั่วไป รายงานนีอยู่ทีนอ้องเขาหลงแมงจาร์ถือว่ามีอากาศที่ฮ่อนเอ้าหลายเนาะแล้วกากาจะสังเกตเห็นว่าลหลายๆห้างเนาะเป็นการจะนําเอาเสื้อผ้าที่แบบว่าเป็นแพ้เย็นนุ่งสบายเนาะมาขายแน่และอีกยันหนึ่งกาจะอีกบ่อเท่าไหร่มือเนอะาะก็จะหอดบุญปีไม้รล้าแล้วาสะนะเป็นการจะนําเสื้อที่เป็นแพ้บางๆเนะเาะเอามาขายเพื่อให้เ้องนุ่งไปสังสรรค์นง,งปีไม้เนาะอาจจะเป็นเอาไปฝากไปต้อนผูรับผู้หญ่เนาะเป็น เรื่องนี้ฮดส่งดันหัวผู้ใหญ่นอกสมงมาอย่างสี่นี่ก็จะเป็นสิงสังสิงการเนาอทีทางตลาดมีไว้ให้ภาวาเอาซื้อเครื่องอยู่บางห้างแล้วเห็นว่าเออขนาดละเย็นนะเนครื่องมันคือสิงที่แบบว่าบอคอยจะส่งส่งราคาสินะอาจจะซิงอาจจะบอดตกกันวอสิเขาก็เอาสินค้าที่เขาซื้อ,อันมาสังส่งยู่ซิงกางนี่สินะามว่าสังยู่ห้าง หนึ่งโลเต็มแต่ว่า,ามาสร้างยู่ที่งกากซิได้ตัวเจ็ดขีดเอ่านก็สามารถเอาสินค้าตัวนี้กัดไปหาเจ้าของห้างหรือว่าเอาไปให้ผู้จูจดก,กัดตลาดเป็น่เการจะมีการปรับใหม่ใส่โทษกันเนาะ่วนตัวนี้ก็จะขายเกี่ยวกับประเภทซิ้นซิ้นสดซินนงวซิ้นไวายูป่าเส้นตอนเศร้าจะขึ้นขึ้นเนาะตอนเศร้าๆบรรยากาศตอน,นเศร้า ว่าข่อยมาทายนี่จะเป็นช่วงกสวยแล้วเนาะเพราะว่าข่อยจะมาทายตลาดขายชุดที่ขายเครื่องหมเนะาะก็เลยพาทุกคนมาเบิง่งเลยซะเนาะเมื่อาอกาได้มาแล้วแต่พาทุกคนทัวร์ให้หลอดให้ท้ถึงเลยบบดเดียวเดยซะเนาะถัดต่อมาจะเป็นห้างที่เคยขายเกี่ยวกับเฟอร์เขาเปียกของกินอาหารตามสั่งจ,จะอยู่ทางด้านหลังนี่ ราคากัเริ่มต้นกับสิบพันกีบเนาะถ้าว่าเป็นข้าวเปียกธรรมดากับสิบพันกีบถ้าว่าเอาใส่เพิ่มใส่เนื้อนะเข้าไปอีกกับราคาค้ณเข้าไปอีกเนาะทัดต่อมาโซนนี้โซนอ่าทางด้านข้างบ่อละอ่าร้านจอดรถนี่เนาะกรมนี่จะเป็นโซนที่เพื่อนขายเกี่ยวกับสินค้าประเภทเครื่องสำอางเนาะชื่อว่า มีครบเลยแหละเครื่องสรอ่างแต่ละชนิดแต่ละประเภทเนาะเป็นสินค้าที่น้ำเข่ามาจากต่างประเทศเลยเนาะว่าจะเป็นทางไทยแนทางาเวียดาทางเว,เวียดนามจีนแล้วก็มีหลากหลายอาจจะมาเต่ทั้งญี่ปุ่นเกาหลีเสร็จเนาะก็แล้วแต่ประเภทสินค้าก็จะมีให้เ่าเลือกอราคาก็จะถือก,ก่อนนะขายทั่วไปถือก,กับบุกถืหลายดอกถือน้อยนึง เขาสามารถซื้อเอาขนาดหลายเนาะไปขายต่ตก็ได้เนาะมาเลือกเอาอยู่ในตลาดแห่งนี้มาบอลเดียวครบจบเนาะอยู่ที่ตลาดขวาดินแห่งนี้เนาะจะเป็นโซนขายอีกเก้าวกับเครื่องสำอาหารโดยเฉพาะเลยเนาะบอนนี้มีหลายห้านเนาะ,ะยาวอยียดไปเลยอย่างสี่ สาหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็จะนำพาทุกคนมาเที่ยวมาเบิงตลาดขวดดินหรือว่าตลาดหนองจันนั่นเองนอะนเป็นตลาดที่ขายสินค้าเกี่ยวกับแพ้ใหม่วล้วาดใะไงอยู่ใจกลางนะองค้หลวงแหงจนันจังสิก็ขอขอบใจนอะงทุกท่านที่เข้ามาติดตามระัส z มแล้วก็เป็นกําลังใจให้คอยเสมอมาหาก็ท่านได้เข้ามาติดตามรัมแล้วก็อย่าลืมกด ไล์เนาะกดหัวใจให้แดรหรือว่ากดติดตามเอาไว้เนาะคอยจะานํำพาทุกท่านมาเที่ยวสมภาพบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวจยุดต่างๆภายในนองครหลวงแบบนี้เนาะคิปวิดโอาจจะยางไว้เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยดําเนาะเพราะว่าคอยหากับเปลี่ยนมาใส่กล้องตัวใหม่เนาะอาจจะยังบู้สิ้นเคยเนาะก็จะพยายามเนาะที่จะยางให้ทราบลงก่อนนน้อยนึงแล้วก็จะปรับปรุงเนาะต้องขอโทษขออภัยนํำทุกคนเลยหลายเนาะสำหรับคิปวิดีโอนี่ก็